สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ รอบบ่ายวันนี้ค่ะ ย้ายต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าผักไฮโดรโปนิกนะคะ ต้นกล้าสลัด 14 วันนี่ อันนี้ต้นกล้า 14 วันนะคะ รากก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยไหมทุกคน น้องไม่ยืดเลยนะคะ นี่คือต้นกล้าที่ไม่ยืดนะคะ สังเกตดูตรงข้อตรงนี้นะคะ เขาจะไม่ยืดขึ้นมา ถ้าข้อตรงนี้เขายืดขึ้นมาโผล่ขึ้นมานะคะลำต้นสูงๆนั่นแสดงว่าต้นกล้าของเรายืด ถ้าแบบนี้คือสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Green Cos นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้อตรงนี้เขาจะไม่ยาวเท่ากับน้องไม่ยืดนะคะ อันนี้จะเป็น Green Cos กับ Red Oak เนาะ จะมีความแดงอยู่นะคะ จะมีความแดงอยู่นะคะ แต่ด้วยช่วงนี้ 2-3 วันนี้ฝนตกไม่ค่อยจะมีแดดเลยนะคะ น้องก็จะเป็นแบบเขียวๆแบบนี้แหละ แต่พอที่น้องมาลงตรงนี้ก็จะเป็นแดงคล้ายๆแบบที่เห็น นี่ เห็นไหม เมื่อกี้ลืมให้ดูนะคะ นี่ Green Cos นะคะ อันนี้ Green Cos นะคะ เราก็พยายามนะคะ ดึงน้องลงมาประมาณกลางๆ แค่นี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ไว้ในถ้วยเลยนะคะ แต่ถ้าต้นเล็กๆ แบบนี้เราไม่ต้องเอาเขาไปนะ เพราะยังไงเขาโตไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็น Red Oak ค่ะ ถ้าใบเขาค่อนข้างโตแล้วนะคะ เราเอาลงด้านนี้ก็ได้ เราเอาลงด้านนี้ไปเลยค่ะ ถ้ารากน้องยาวนะคะ เอาแตะน้ำนิดนึงนะคะ เป็นการรวมรากเห็นไหม ถ้าเราแตะน้ำปุ๊บรวมรากปั๊บนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงง่ายเห็นไหม เทคนิค อันนี้จะเป็นต้นกล้าที่เราแยกนะคะ อันนี้ไม่ได้หงายฝานะ จะไม่เหมือนขึ้นช่ายนะ เพราะเขามีรากยาวแล้วนะคะ และเวลานุ้ยอนุบาลในกล่องปลาแซลมอนนะคะ ด้วยความที่ฝาเขาค่อนข้างที่จะบางนะคะ ก็จะจุ่มน้ำนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ นี่รากน้องก็จะประมาณนี้ อันนี้สลัด 14 วันนะคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือ รากนะคะรากติดถ้วยอยู่ด้านบนนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่ารากติดถ้วยอยู่ด้านบนไหมก็คือรากเขาจะไม่โผล่ลงมาข้างล่างแบบเนี้ยเนี่ย ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ต้นกล้าสลัดจะโตช้ามากๆ เราก็จะแยกประมาณวันที่ 17 นะคะ แต่เวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยว 45 เหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เราเอาน้องขึ้นไปในต้นกล้านะคะ เราจะต้องจัดระเบียบสังคมให้ดีนะ เพราะว่าเราอย่าคิดว่าเดี๋ยวเขาก็เติบโตเดี๋ยวเขาก็จะพ้นเองนะคะ แต่ถ้าเราช่วยจัดระเบียบสังคมให้ดีนะคะ เขาก็จะขึ้นมาขึ้นพ้นถ้วยปลูกได้อย่างสวยงามนะคะ ในส่วนที่เหลือนะคะ ในส่วนที่เหลือเราจะใช้เทปกาวนะคะ ปิดไว้เพราะว่าเพื่อป้องกันนะคะ ยุงนะคะไปไข่นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดไรแดง ไรแดงจะไปกัดกินรากพืชของเรา นุ้ยก็จะปิดด้วยเทปกาวนะคะ เราจะติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะสาดส่องลงไปโดนน้ำปุ๋ยจะทำให้ปุ๋ยเสียด้วยนะคะ แล้วก็2นะคะก็คือป้องกันยุงเนาะไม่ให้ยุงนะคะ เข้าไปไข่ นี่เลยจะเป็นต้นกล้าอนุบาลทั้งหมดเลยนะคะ ต้นกล้าอนุบาลนุ้ยทั้งหมดเลย สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ มีความสุขกับงานที่เราทำแล้ว งานเงินก็จะตามมานะคะ ทุกคนจ๋านะคะ มื้อนี้แม่นุ้ยขออนุญาตลงไลฟ์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีแขกค่ะมาเต็มบ้านเลย แม่นุ้ยไปแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ